มาตามข่าวกันต่อนะคะทุกคนหายไปหลายวันกลับมาแล้วนะคะ ช่วงนี้มาตามข่าวกันต่อไม่ว่าจะช่วงนี้ช่วงไหนมีอะไรที่เคลื่อนไหวบ้างค่ะ แน่นอนว่าสำหรับ F1 มีจริงนะคะ เพราะว่าบอสลิซ่าของเราค่ะเท้าติดจรวดเป็นอย่างมากเลยค่ะ จากปารีสถึงสิงคโปร์แค่ปากซอยนะคะ มีทั้งรูปภาพนะคะไปพร้อมกับ the gang นะคะปรอค่ะก็อาจจะมาดูแลเรื่องตึกสำนักงานด้วยหรือเปล่าของ Loud Company ของน้องลิซ่านะคะ กับความคืบหน้าใดๆ รวมถึงไปรับชมการแข่งขันรถฟอร์มูล่าวันกรองปรีที่สิงคโปร์นะคะ ไปกับเพื่อนสาวคนสนิทกับ the gang ค่ะ ก็มีทั้งออสอน ซี แอล ซี นะคะ รวมถึงนักออกแบบ street ชาวญี่ปุ่นนะคะเวอร์ดี้ค่ะ ก็ได้ลงรูปกับน้องลิซ่าด้วยค่ะ กับบัญชีส่วนตัวนะคะ feel เหมือนไปเที่ยวกับเพื่อนๆอะไรประมาณนี้ ชิลๆเก๋ๆนะคะ ตามสไตล์บอสลิซ่าค่ะ มากับลูกสาวสปีดี้นะคะ ลูกสาวแข่งรถค่ะ ก็ตามที่อัลบั้ม Alter Ego นะคะ ลูกไหนบอสลิสก็จะแต่งองค์ทรงเครื่องตามแบบนั้นๆออกมาได้เป็นอย่างดีค่ะภาพถ่ายกับสอนก็ดูน่ารักนะคะเก๋ๆเพื่อนสาวแบบไปเที่ยวด้วยกันอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีรูปภาพกับจีดากอนนะคะ ก็อยู่ในเฟรมเดียวกันด้วยกับความดึงดูดความสนใจนะคะ ก็ถือว่าทั้งสองคนก็ได้เจอกันนะคะ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานมากๆก็ถือว่าทั้งสองคนก็เคยอยู่ค่ายเดียวกัน วาย จี Entertainment ค่ะ แต่ช่วงหลังมานี้ก็ถือว่าได้เจอกันหน่อยมากๆ ก็มีรูปภาพได้ปล่อยออกมาแบบนี้ ก็ถือว่าแฟนๆต่างก็คิดถึงโมเมนต์เป็นอย่างมากเลยละค่ะ ทั้งนี้นะคะน้องลิซ่าก็ยังได้เจอกับลีโอนาร์ดลิมนะคะ เขาก็เป็น ซี อี โอ บริษัท Wild Entertainment ค่ะ ก็เป็นบริษัทอุตสาหกรรมบันเทิง เป็นการจัดการจัดหาศิลปิน คอนเทนต์การผลิตสื่อ การตลาดแบรนด์ โปรโมชั่นอะไรประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็มีแบบ feel แบบเทียบรอยสักกันด้วย อย่างไรก็ตามนะคะ Blackpink ก็จะเริ่มทัวร์คอนเสิร์ต Red Line ค่ะ รอบโลกต่อนะคะ ในเอเชียก็ถือว่าในเดือนนี้ค่ะ ตุลาคม กรุงเทพจาการ์ตานะคะ สิงคโปร์โตเกียวตามลำดับเลยค่ะ และมาปิดท้ายกับเรื่องนี้นะคะ ทางนิตยสาร Vogue ยู เอส เอ ค่ะ ได้พาดหัวข่าวเลือกให้ลิซ่าเป็นศิลปิน K-pop เพียงหนึ่งเดียวค่ะ ในรายการนี้นะคะสำหรับ Paris Fashion Week Vogue ที่เลือกให้ลิซ่าเป็นหนึ่งใน ยี่สิบแปด ลุค Best Dress ของเดือนนี้นะคะ Fashion Week ค่ะ ยังรวมไปถึงนิวยอร์ก ลอนดอน มิลาน แล้วก็ปารีสค่ะ โดยลิซ่านั้นเป็นศิลปิน K-pop และคนไทยเพียงคนเดียวนะคะ ที่ปรากฏตัวอยู่ในลิสต์รายชื่อนี้อีกด้วยละค่ะท่ามกลางเหล่าดาราเซเลบคนดังต่างประเทศ ต่างก็มาอวดโฉมลุคที่สวยงาม สวยเท่ตามสไตล์แบรนด์นั้นๆ นั่นเองละค่ะ เช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ